ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับนักศึกษาโครงการเรียนรู้ตลอดชีวิตในระบบธนาคารหน่วยกิต เจ็ด คณะ หนึ่ง วิทยาลัย สิบเก้า หลักสูตร
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดเผยว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เริ่มจากโครงการการศึกษาตามอัธยาศัย รับผู้มีประสบการณ์การทำงานในภาคอุตสาหกรรม มาเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ เพื่อให้ได้รับปริญญา และเปิดโอกาสให้นักเรียนมัธยมศึกษา โรงเรียนเครือข่ายที่ทำความร่วมมือ ให้มีโอกาสศึกษาวิชาระดับปริญญาตรี โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เปิดรับการเรียนในระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ หรือธนาคารหน่วยกิต เพื่อรองรับการพัฒนากำลังคน สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ดำเนินงานโครงการการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในระบบธนาคารหน่วยกิต โดยเปิดรับผู้ร่วมโครงการ เจ็ด คณะ หนึ่ง วิทยาลัย สิบเก้า หลักสูตร ได้แก่ หนึ่ง คณะศิลปศาสตร์ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สอง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาม คณะเทคโนโลยีการเกษตร หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สี่ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ หลักสูตรคหกรรมศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต ห้า คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต หก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต เจ็ด คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ หลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต แปด วิทยาลัยการแพทย์แผนไทย หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัครพร้อมดูรายละเอียดสาขาที่เปิดรับทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หก เก้า เจ็ด
รองอธิบดีกรมอนามัยเผย หลังผ่อนปรนระยะที่สาม คนไทยเริ่มกาดตกใส่หน้ากากอนามัยน้อยลง นายแพทย์บัญชาค้าของ รองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า จากการสำรวจหลังผ่อนปรนการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประชาชนเริ่มกาดตก โดยเฉพาะพฤติกรรมการสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า มีตัวเลขลดลงอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบสี่ จากระดับสูงสุดที่เคยทำได้ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง ส่วนภาพรวมสถานประกอบการถือว่ายังมีความเข้มแข็ง สามารถปฏิบัติตามเกณฑ์ที่กรมอนามัยกำหนดได้ถึงร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า แต่อาจต้องเข้มงวดในบางเรื่องเป็นพิเศษ ซึ่งไทยจะคลายล็อกประเทศได้สำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับวินัยใหม่ของคนไทยทุกคนในการร่วมกันป้องกันโรค ไม่ให้แพร่กระจายในกิจการ บ้านและโรงเรียน รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี